ส่งพิซซ่าเดลิเวอรี่ อาชีพนี้เสี่ยงตายกว่าที่คิด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ THE EH! Files Podcast เล่าเรื่องสั้นลุ้นระทึกหลากหลายหัวข้อจากช่องชวนดูดะ อยู่กับต้อมเป็นประจำเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่ผมเคยเล่ามาก่อนหน้านี้แล้วเกี่ยวกับพนักงานส่งของ Delivery ที่จะต้องไปเจอประสบการณ์แปลกๆจากการไปส่งสินค้าส่งอาหารที่บ้านคนต่างๆนะครับ แต่วันนี้เฉพาะเจาะจงลงมาอีก ตามชื่อคลิปเลยก็คือส่งพิซซ่าพาไปหลอน เป็นประสบการณ์จริงจากพนักงานส่งพิซซ่าจากสหรัฐอเมริกานะครับนำมาจากช่อง YouTube ดังของบ้านเขาเลยก็คือ Mr. Nightmare ผมนำมาแปลมาถ่ายทอดในสไตล์ชวนดูดะหลายคลิปแล้วนะ ก็มีคุณผู้ฟังติดตามเป็นประจำหลายท่านเหมือนกัน วันนี้มาลองฟังกันอีกครั้งนะครับ ซอฟต์ลงจากเคสจากคดีฆาตกรรมมาเป็นประสบการณ์ต้องบอกว่าเฉียดเกือบไปแล้วเกือบได้รับอันตรายถึงชีวิตไปแล้วนะครับ นำมาฝากกัน2เรื่อง2รสในวันนี้เรื่องแรกมาจากผู้ชายที่มีชื่อว่าคุณคริสเตียนวิลเลียมส์ครับ ผมขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณวิลเลียมส์ก็แล้วกัน เขาบอกว่าตอนที่อายุได้17ปีเนี่ยตัวเขาทำงานเป็นเด็กส่งพิซซ่าในร้านพิซซ่าท้องถิ่นก่อนเกิดเรื่องนี้เนี่ยเขาทำมาหลายเดือนแล้วเรียกว่าไปส่งมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน วิลเลียมส์ใช้รถโตโยต้าครับไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรแต่เขาใช้คำจำกัดความว่ามันเป็นรุ่นเก่าแล้วก็ราคาถูก ซึ่งเหมาะมากกับการทำอาชีพ Delivery อย่างนี้เนาะ เพราะมันก็ไม่ได้เตะตาคนไม่ได้เตะตาโจรขโมยที่จะมาทำอันตรายแต่อย่างใด เรื่องราวเกิดขึ้นในคืนวันศุกร์หรือวันเสาร์เขาจำได้ไม่แน่ชัดแต่เป็นการทำงานกะสุดท้ายคืออยู่จนถึงปิดร้านตอนเที่ยงคืนครับ เวลาเนี่ยผ่านเลยไปถึงประมาณ 5 ทุ่ม ที่ร้านก็ได้รับออเดอร์ระบุว่ามาจากผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแคเรน เจ้าของร้านชื่อมาริโอก็บอกวิลเลียมส์ว่าเนี่ยต้องไปเส้นทางนี้เลี้ยวเข้าถนนนี้นะส่วนใหญ่วิลเลียมจะไปขับส่งพิซซ่าละแวกใกล้เคียงร้านใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้นเอง แต่ที่แคเรนสั่งเนี่ยมันอยู่ไกลออกไปครับต้องใช้เวลาขับรถไม่ต่ำกว่า15นาที โอ้โหแถมดึกแล้วด้วยนะใกล้เที่ยงคืนแล้วก็มีความน่ากลัวอยู่ต้องขับไปในละแวกที่ค่อนข้างเปลี่ยวพอสมควร แต่วิลเลียมก็ยังมองโลกในแง่ดีครับว่าไปส่งไกลแบบนี้ก็น่าจะได้ทิปดีเนาะ ที่ต่างประเทศเขาก็จะมีการทิปให้เด็กส่งพิซซ่าให้พนักงานบริการเป็นปกติอยู่แล้ว วิลเลียมก็พยายามไม่คิดอะไร รับพิซซ่าขึ้นมาบนรถเปิดเพลงที่ฟังประจำแล้วก็ขับออกไป ต้องบอกว่าบริเวณที่ต้องไปส่งเนี่ยเป็นย่านของผู้มีรายได้ต่ำครับ ก็จะมีบ้านหลังเล็กๆสร้างอยู่เรียงติดกัน วิลเลียมก็ขับไปจนไปถึงที่หมาย เป็นบ้านหลังเล็กๆ2ชั้น เขาเห็นแล้วล่ะว่าชั้นล่างเนี่ยเปิดไฟอยู่ วิลเลียมเปิดประตูรถลงไปแล้วก็ไปเคาะประตูหน้าบ้านตามปกติ พิซซ่ามาส่งครับ วิลเลียมส่งเสียงพูดจบประโยคไม่ทันอะไร เขาก็ได้ยินเสียงแว่วๆมาจากบ้านหลังข้างๆเป็นเสียงเปิดหน้าต่าง แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนออกมา โทษทีนะ พิซซ่านั่นน่ะฉันเป็นคนสั่งเอง ฉันน่าจะบอกที่อยู่บอกบ้านเลขที่ผิดไป มาส่งที่ตรงนี้เลย มันก็แปลกๆเนาะ บ้านเลขที่ยังบอกผิดเลยเหรอแต่ถึงตรงนั้นวิลเลียมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับเขาก็เดินไปตามเสียงพูดนั้น ไปหยุดอยู่ที่ประตูหน้าบ้านหลังติดกันแล้วก็เคาะประตูซ้ำอีก รออยู่ประมาณ30วินาที ดันไม่มีใครมาเปิด อ้าวยังไงเพิ่งตะโกนส่งเสียงอยู่เมื่อกี้แล้วอยู่ดีๆหายไปไหน วิลเลียมเคาะประตูซ้ำอีกครั้ง ผู้หญิงคนเดิมครับส่งเสียงกลับมา รอแป๊บหนึ่งนะ แต่ทว่าเวลาผ่านไปนานอีกนับนาที รออยู่อย่างนั้น แต่สุดท้ายก็มีคนมาเปิดประตู วิลเลียมมองดูและพบว่าเจ้าของบ้านเจ้าของเสียงนั้นน่ะ เป็นผู้หญิงอายุประมาณ40กลางๆในมือเนี่ยถือแก้วไวน์แล้วหน้าตาก็ดูเมามายพอสมควร คือน่าจะดื่มไปแล้วหลายแก้ว ก็ตอบคำถามได้เนอะว่าทำไมนานจังเลยกว่าจะมาเปิดน่าจะกำลังคลึ้มอกคลึ้มใจอยู่ หญิงเจ้าของบ้านสบสายตาแล้วก็ส่งยิ้มให้วิลเลียม ไล่มองดูเขา ตั้งแต่หัวจรดเท้า คือมองแบบพินิจพิเคราะห์มากๆก่อนจะหันไปตะโกนเรียกเพื่อนครับ เชลซี เธอมาดูนี่สิ เด็กส่งพิซซ่าต้องหล่อเบอร์นี้เลยเหรอโอ้โห ประโยคนี้นี่ทำเอาวิลเลียมเขินหน้าแดงไปเลยครับเน้นย้ำอีกทีนะว่าตอนนั้นเขาเพิ่งอายุ17ก็พยายามเก็บอาการไว้ก่อนแหละ เพื่อนที่เจ้าของบ้านเรียกที่ชื่อว่าเชลซีเนี่ย ก็เดินมาหยุดอยู่ที่ประตูหน้าในเวลาหลังจากนั้นไม่นาน เชลซีมองวิลเลียมตั้งแต่หัวจรดเท้าเช่นเดียวกับเพื่อน วิลเลียมคิดในใจ คนนี้ชื่อเชลซี งั้นเจ้าของบ้านก็น่าจะเป็นแคเรนที่โทรไปสั่งพิซซ่านั่นแหละมั้ง คิดจบไม่นาน เจ้าของบ้านซึ่งผมเรียกว่าแคเรนเลยแล้วกันก็เอ่ยปากถามเขาต่อว่า หนุ่มน้อยเลิกงานกี่โมงจ๊ะ อ๋อนี่ออเดอร์สุดท้ายแล้วครับวิลเลียมตอบ งั้นเข้ามาดื่มไวน์สักหน่อยไหม โอ้โห เด็กอายุ 17 นะครับ เจอหญิงรุ่นใหญ่เชิญชวนแบบนี้ วิลเลียมคิดในใจต่อทันทีว่าถ้าเพื่อนสนิทในแก๊งรู้ว่าเขามีโอกาสแบบนี้แล้วเดินหนี มีหวังถูกล้อเละเทะแน่นอน ผู้หญิงชวนไปดื่มไวน์ในบ้านก็ไม่กล้าเข้าไป วิลเลียมคิดได้แล้วก็ตัดสินใจเก๊กเท่เลยทำเสียงหล่อเลยบอกไปว่า เอาสิครับ แล้วทั้งหมดก็พากันเดินเข้าไปในตัวบ้าน เชลซีกับแคเรนถามเขาต่อว่าอายุเท่าไหร่แล้ว วิลเลียมก็โกหกไปว่า21แล้วครับ คือให้เลย20มาหน่อยทำอะไรจะได้ไม่ผิดกฎหมายว่ากันตรงๆ ผู้หญิงสองคนฟังคำตอบแล้วก็ยิ้มก่อนจะพูดลอยๆว่า จริงๆพวกฉันก็ไม่ได้แคร์หรอกนะ จะต่ำกว่า20ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แม่เข้าทางวิลเลียมเลยครับ เขาถูกผู้หญิงทั้งสองคนพาไปนั่งที่โซฟา รับแก้วไวน์มาแล้วก็ทำเป็นดื่มแบบชิลๆดื่มไวน์เหมือนดื่มเป็นปกติอยู่แล้วทั้งที่จริงๆวิลเลียมแอบเล่าว่าตัวเขาเนี่ยไม่เคยแตะต้องไวน์มาก่อนเลยในชีวิตตอนนั้นนะแต่ก็ต้องวางฟอร์มเอาไว้ก่อน นั่งดื่มกันไปก็ถูกผู้หญิงทั้งสองพูดจาแทะโลมชมอย่างนั้นอย่างนี้ ลักยิ้มเธอน่ารักมากเลยพ่อหนุ่ม ดูสิเขินหน้าแดงไปหมดแล้ว คุยไปได้สักพักผู้หญิงที่ชื่อว่าเชลซีก็เปิดประเด็นใหม่ หนุ่มน้อย ฉันอยากให้เธอดูอะไรบางอย่างที่อยู่ที่ห้องใต้ดินของบ้าน วิลเลียมฟังก็หัวเราะถามกลับไปว่าแล้วมันคืออะไรล่ะครับ เชลซีกับแคเรนก็หัวเราะขึ้นมาพร้อมกันพูดแบบขำๆว่าบอกไม่ได้หรอกไม่บอก ต้องลงไปดูเองเพราะว่ามันเป็นความลับ ได้ยินคำว่าความลับ ในหัวของหนุ่มน้อยอย่างวิลเลียมมันจินตนาการเตลิดไปไกลแล้วคือคิดดีไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ มันต้องมีอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่เขาจะไม่มีวันลืมเลือน ในทางที่แบบเกี่ยวกับทางเพศเนี่ยเกิดขึ้นแน่ๆวิลเลียมก็คิดไปอย่างนั้นนะ เขาก็ไม่เสียเวลาเลยครับลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินนำหน้าผู้หญิงทั้งสอง ไปหยุดอยู่ที่ประตูทางลงบันไดชั้นใต้ดิน บิดลูกบิดเปิดประตูออก มองตามขั้นบันไดลงไป ปรากฏว่าที่ชั้นใต้ดินนั้นไม่มีแสงไฟแม้แต่น้อย มันมืดสนิท วิลเลียมเริ่มลังเล เขาหันกลับมามองหน้าผู้หญิงเจ้าของบ้าน ก่อนจะพบว่าในเสี้ยววินาทีหนึ่งที่หันกลับมานั้น เธอทั้งคู่ไม่ได้อยู่ในอารมณ์เมามายยิ้มแย้มสนุกสนานอย่างที่ผ่านมาเลย คือมันจับสังเกตได้ในช่วงวินาทีที่หันมาว่า ทั้งสองคนนั้นมีสีหน้าเรียบเฉย แล้วก็ดูหน้าหวาดกลัว แต่พอรู้ตัวว่าวิลเลียมหันกลับมา พวกเธอทั้งคู่ก็พากันหัวเราะร่าอีกครั้ง ทำเป็นเมาไม้แล้วก็คะยั้นคะยอให้วิลเลียมเดินลงไปต่อ ลงไปเร็วเซอร์ไพรส์รอเธออยู่ วิลเลียมหันกลับมองไปที่บันไดที่มืดมิด แล้วก็เริ่มก้าวขาออกไป พลางถามว่า ว่าแต่สวิตช์เปิดไฟมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ทิ้งให้มันมืดอย่างนั้นแหละหนุ่มน้อยเดินลงไปเถอะอย่าคิดมากเลย แคเรนตอบกลับไป วิลเลียมเดินลงบันไดอย่างกล้าๆกลัวๆ1ขั้น2ขั้น3ขั้น สายตาของวิลเลียมนั้นเริ่มชินกับความมืด ในเสี้ยววินาทีหนึ่งที่เดินลงไปได้ครึ่งทาง วิลเลียมเล่าว่าเขาไม่ชัวร์ 100% นะว่าเห็นอะไร แต่เขาเห็นเหมือนบางสิ่งมันเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด คล้ายแขนหรือมือของคนขยับอยู่ คือเหมือนมีคนรออยู่ด้านล่างนั้นน่ะ แล้วใครอยู่ในความมืด ถึงตรงนี้วิลเลียมตัดสินใจหยุดเดิน หยุดใช้ความคิด ก่อนจะค่อยๆหันหลังมองกลับไปด้านบนบ้านอีกครั้ง แล้วเขาก็เจอสถานการณ์ที่มันแปลกประหลาดสุดๆ คือผู้หญิงสองคนนั้นตอนแรกเหมือนเดินตามเขามา แต่พอจังหวะที่เขาหันกลับไปตอนนี้ เขาก็เห็นว่าทั้งสองคนนั้นน่ะ ค่อยๆย่องกลับไปทางเดิม ไปยืนอยู่ปากประตูทางลงชั้นใต้ดินอีกครั้งหนึ่งแล้ว คือเหมือนอยากจะทิ้งวิลเลียมไว้เพียงลำพัง ทีนี้เขาไม่ต้องคิดมากเลยครับ ตัดสินใจเดินตามกลับขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ผู้หญิงทั้งสองคนเห็นวิลเลียมเดินกลับขึ้นมา ก็พากันอึกอึกอักอักทำอะไรไม่ถูก มันเป็นสถานการณ์ที่ดูกระอักกระอ่วน วิลเลียมเนี่ยเดินผ่ากลางระหว่างทั้งสองคนเลยนะ แล้วก็ไปหยุดอยู่แถวแถวประตูหน้าบ้าน คือถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรเขายังเปิดประตูหนีออกไปได้เร็วว่าอย่างนั้นเถอะ พอไปหยุดอยู่หน้าประตูเขาก็เอ่ยปากประโยคสำคัญ ขอค่าพิซซ่าด้วยครับ โอ้โห คือน่ากลัวขนาดนั้น แต่ก็ยังต้องทำหน้าที่ตามงานที่ได้รับมอบหมายมาอยู่ดี ทว่าพอวิลเลียมพูดจบยังไม่ทันได้รับคำตอบ สายตาของเขามันเหลือบไปเห็นที่สุดทางเดินอีกฝั่งของบ้าน บริเวณหลังบ้านครับ น่าจะเป็นห้องครัว มีชายร่างยักษ์คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา คือเขายืนอยู่นิ่งๆ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้นมานานแค่ไหนแล้ว ชายคนนั้นจ้องมองมาที่วิลเลียม สายตาสบกัน ก่อนจะเอ่ยประโยคสั้นๆ ทำให้เรื่องนี้มันจบลงแบบง่ายๆเถอะ โอ้โห น่าขนลุก เรื่องนี้คืออะไร จะทำอะไรกับวิลเลียมอ่ะ เขาฟังจบก็ขนลุกเกรียวขึ้นมาเลย วิลเลียมตัดสินใจพูดประโยคสุดท้าย ค่าพิซซ่าไม่ต้องจ่ายแล้วครับ ผมเลี้ยงเอง พูดจบเขาก็หันหลังเปิดประตูหน้าบ้าน พุ่งตัวออกมาอย่างไม่คิดชีวิต ปิดประตูตามหลังเสร็จ ก็เดินตามทางเดินกลับไปที่รถที่ขับมาทันที แต่ยังไม่ทันเข้าไปในตัวรถดี วิลเลียมได้ยินเสียงเปิดประตูบ้านดังขึ้นอีกครั้ง มีบางคนตามเขาออกมา แต่วิลเลียมไม่เสียเวลาหันหลังกลับไปดูครับ เขามุดตัวเข้าไปในรถอย่างเร่งรีบ ปิดประตูล็อกรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องอย่างไม่สนใจใคร ก่อนที่ต่อมาจะได้ยินเสียงทุบกระจกรถอย่างบ้าคลั่งจากฝั่งผู้โดยสาร ชายร่างยักษ์คนนั้น ทั้งเคาะกระจกและพยายามจะเปิดประตูอย่างสุดความสามารถ แต่โชคดีที่วิลเลียมวิ่งเข้ามาในรถแล้วก็ล็อกรถได้เร็ว ไม่อย่างนั้นนะจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โห ไม่กล้าคิดเลย เขารีบเหยียบคันเร่งขับรถออกไปก่อนที่อะไรจะแย่กว่านี้ ในที่สุด ก็กลั้นใจขับไป จนถึงที่ร้านพิซซ่าที่เขาทำงานอยู่จนได้ วิลเลียมตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เจ้าของร้านฟัง อธิบายว่าทำไมเขาถึงกลับมามือเปล่าไม่ได้เงินกลับมาด้วย โชคดีที่เจ้าของร้านก็เป็นผู้ใหญ่พอ ก็เชื่อในสิ่งที่วิลเลียมเล่า แล้วก็แนะนำให้เขาเนี่ยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เอาไว้ คือไม่รู้แหละว่าคนในบ้านนั้นสองหญิงหนึ่งชายจะคิดอะไร จะทำอันตรายอะไรเขาหรือเปล่า แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าที่เขาจะบอกรายละเอียดเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ก่อนเผื่อมีการร้องเรียนจากคนอื่นถึงความน่าสงสัยในบ้านนั้นเจ้าหน้าที่จะได้ไปตรวจสอบ ก็ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่เฉียดเป็นเฉียดตายเหมือนกันเนาะ เดาไม่ได้หรอกว่าจะอันตรายขนาดไหนแต่มันน่ากลัวมากจริงๆวิลเลียมทิ้งท้ายว่าเชื่อว่าหลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ต้องสงสัยและพากันจินตนาการว่าชั้นใต้ดินของบ้านนั้น มีอะไรรออยู่ แต่ตัวเขาเนี่ย พูดได้เต็มปากเลยว่าไม่เคยสงสัยแม้แต่น้อย แค่หลุดรอดออกมาจากคืนนั้นอย่างปลอดภัย เขาก็พอใจแล้ว นี่คือบทสรุปส่งท้ายจากเรื่องราว เรื่องนี้แล้วมันก็ย้ำเตือนใจให้เราทุกคนรู้เลยว่าอย่าเชื่อใจคนแปลกหน้าเด็ดขาด จากเรื่องราวแฟนตาซี หนุ่มน้อยคิดว่าตัวเองจะได้รับประสบการณ์วาบหวิวจากผู้หญิงสองคน มันกลับตาลปัตรกลายเป็นเรื่องราวอะไรไม่รู้ที่ดูน่ากลัวมากจริงๆก็ต้องบอกว่าอาชีพ Delivery เนี่ย เหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆมันจะเจอผู้คนมากหน้าหลายตาเนาะ ก็ต้องระมัดระวังพอสมควร เอาล่ะ มาที่เรื่องต่อไปครับเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวไม่แพ้กัน เจ้าของเรื่องเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะเปิดเผยชื่อนะไม่ได้ส่งชื่อมาผมก็เลยขออนุญาตใช้ชื่อสมมุติง่ายๆว่าคุณพอลก็แล้วกันครับ คุณพอลบอกว่าสมัยวัยรุ่นในช่วงประมาณปีค.ศ. 2000 เขาทำงานที่ร้านอาหารอิตาเลียนแห่งหนึ่ง คือเป็นกึ่งๆว่าจะเป็นร้านขายพิซซ่าหรือจะเป็นร้านขายอาหารอิตาเลียนผสมผสมปนเปกันไป คุณพอลก็ทำมาทุกหน้าที่แล้วพนักงานเสิร์ฟพนักงานต้อนรับหรือพนักงานส่งพิซซ่าเดลิเวอรี่ แต่ถ้าให้เลือกเนี่ยเขาจะชอบอย่างหลังมากกว่าเพราะว่ามันได้ทิปดีครับ อย่างที่บอกเด็กส่งพิซซ่านี่รายได้หลักน่าจะเป็นทิปมากกว่ารายได้ประจำที่เจ้าของร้านให้ซะด้วยซ้ำนะ เรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายครับก่อนที่เขาจะลาออก คือวางเป้าหมายจะไปทำอย่างอื่นแล้วแต่กลับเจอสถานการณ์น่ากลัวส่งท้ายเลย พอบอกว่ามันเป็นวันที่เขาเนี่ยหวาดกลัวที่สุดในชีวิต ดึกคืนหนึ่งร้านได้รับออเดอร์ใหญ่ครับเป็นพิซซ่าถาดยักษ์3ถาด ราคารวมเนี่ยสูงพอสมควรประมาณ70ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ให้ไปส่งที่ย่านเสื่อมโทรมของเมือง เป็นเขตที่มีปัญหามีอาชญากรรมเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากๆคือเห็นสถานที่แล้วเนี่ยใจหนึ่งพอลก็กลัวอยู่ครับแต่เขาก็พยายามมองโลกในแง่ดี ไม่น่าจะมีอะไรหรอกน่าเราขับรถซีวิกเก่าๆก็คงไม่ไปเตะตาโจรที่ไหนหรอก ก็มองโลกแง่บวกกันไป พอออกเดินทางจากร้านไปประมาณ15นาทีเองครับก็ถึงที่หมาย เขาไปยืนหน้าบ้าน กดออดเรียกเจ้าของบ้านตามปกติ ในเวลาไม่นานก็มีผู้ชายหน้าตาเนี่ยพอเห็นว่ามีเชื้อสายละติน แง้มประตูนะไม่ได้เปิดเต็มบานแง้มมาครึ่งนึงแต่นั่นก็ทำให้หัวใจพอลเนี่ยแทบจะหยุดเต้น เพราะเขาเห็นเต็มสองตาว่า ชายคนนั้น ถือปืนอยู่ในมือครับ โอ้โหเปิดประตูบ้านมาพร้อมอาวุธต้อนรับ แล้วปืนกระบอกนั้นมันก็กำลังจ่อมาที่ตัวพอล เพียงเสี้ยววินาทีชายคนนั้นก็ดึงพอลเข้าไปในบ้าน ก่อนจะหันไปตะโกนพูดภาษาสเปนซึ่งพอลไม่เข้าใจ เหมือนตะโกนร้องเรียกคนอื่นๆที่อยู่ในบ้านเนี่ยให้เดินมา จากนั้นเขาก็หันกลับมาพูดกับพอลเป็นภาษาอังกฤษแบบไม่ค่อยชัด ใช้คำผิดๆถูกๆแต่พอจับใจความได้ว่า บอกให้พอลเนี่ยส่งของมีค่าที่มีติดตัวทั้งหมดให้กับเขา โอ้โห นี่มันคือการปล้นขั้น advance เลยนะ หากินกันแบบง่ายๆเรียกคนส่งพิซซ่ามาเพื่อจะมาปล้นกันต่อหน้าแบบนี้เลย ผมนี่อึ้งเลยครับฟังเรื่องนี้ไป ต่อมาไม่นาน มีผู้ชายเชื้อสายละตินน่าจะเป็นโจรร่วมอุดมการณ์นี่แหละเดินมาสมทบอีก2คน พอลในตอนนั้นทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่หยิบกระเป๋าสตางค์ของตัวเองออกมาแล้วก็ยื่นส่งให้คนร้ายไป ชายถือปืนที่เป็นคนเปิดประตูเนี่ยก็พูดต่อ เอาโทรศัพท์มาด้วย พอลบอกว่าตอนนั้นเขาใช้มือถือยี่ห้อโมโตโรล่ารุ่นเลเซอร์ ถ้าใครเป็นคนยุค 90 แบบผม ในยุคนั้นประมาณปี 2000 นะ เป็นโทรศัพท์ฝาพับที่เท่มากๆตัวต้อมตัวผมเนี่ยก็เคยใช้ ใจพอลเนี่ยเสียดายแต่ก็ต้องส่งให้เขาไปปืนจ่ออยู่อะ ยังไม่พอครับเพื่อนโจรที่เพิ่งเดินมาสมทบคว้าข้อมือของพอล แล้วก็เหลือบมองดูนาฬิกาที่เขาใส่อยู่ ก่อนจะปลดมันออกไปหน้าตาเฉย หลังตรวจดูเอาของไปจนหนำใจแล้ว หัวหน้าแก๊งที่ถือปืนอยู่ ก็หยิบเอาบัตรประชาชนของพอล จากในกระเป๋าสตางค์ขึ้นมา แล้วเขาก็อ่านที่อยู่ของพอลเสียงดังเลยครับ แล้วก็หันมาพูดกับพอลด้วยน้ำเสียงสุดอำมหิตว่า ถ้าแกเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร ฉันจะไปตามล่าแกตามที่อยู่นี้ แล้วจะฆ่าทิ้งให้หมดทั้งบ้านเลย พอลบอกว่าวินาทีนั้น เขากลัวจับใจ อยากจะร้องไห้ครวญครางออกมามากๆ แต่ก็พยายามสะกดกลั้นไว้ ในที่สุดคนร้ายเปิดประตูบ้านอีกครั้ง แล้วก็กระชากคอเสื้อของพอลเหวี่ยงตัวเขาจนกระเด็นออกมาด้านนอกบ้าน พอลอยู่ในสภาพกึ่งคลาน แรงเหวี่ยงทำให้มือกับเข่าของเขากระแทกพื้นถนนถลอกปอกเปิกไปหมด โจรร้ายไม่ได้สนใจอะไรเขาเลย ได้ของไปเสร็จก็ปิดประตูอยู่ในบ้านต่อ แต่โชคยังดีครับที่มันไม่ได้เอากุญแจรถของพอลไปด้วย เขาก็เลยยังมีรถขับกลับบ้าน โดยมีอาการตัวสั่นสั่นเทาไปตลอดทาง คือจะให้กลับร้านพิซซ่าที่ทำงานอยู่ก่อนเนี่ย ทำไม่ไหว ขอกลับไปตั้งสติ แล้วก็ไปเจอหน้าพ่อแม่ก่อน แล้ววินาทีที่พอลเปิดประตูบ้านเข้าไปพ่อแม่เขาก็ตกใจครับเพราะเห็นทันที ว่าลูกชายเนี่ยมีอาการผิดปกติดูหวาดกลัวกางเกงก็เปื้อนเข่าก็เปื้อนเลือด พ่อกับแม่ก็พากันถามว่าเกิดอะไรขึ้น พอลก็พยายามตั้งสติเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อแม่ฟัง จุดพลิกผันคือพ่อของพอลเนี่ยรู้จักกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นเป็นการส่วนตัวครับ คือลูกถูกขู่ฆ่ามาขนาดนี้มีหรือที่ผู้เป็นพ่อจะยอม เขาก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเพื่อนตำรวจเป็นการลับคือไม่ได้โทรไปที่สถานีโทรส่วนตัวไป เพื่อนตำรวจก็เช็คประวัติคนที่อยู่ในที่อยู่บ้านหลังนั้นว่าเป็นใคร มีคดีติดตัวไหม ไม่นานก็ทราบว่าผู้ชายเจ้าของบ้านที่จ่อปืนใส่พอลนั้นมีชื่อว่าโรดิโก แล้วก็มีคดีอาญาติดตัวอยู่ถึง4คดี คือพอลก็พยายามบอกพ่อนะว่าโดนขู่มาอย่างนี้มันบอกจะมาล้างแค้นเรานะถ้าเราแจ้งตำรวจ แต่ผู้เป็นพ่อไม่หวาดกลัวคำขู่เลยแม้แต่น้อยครับ เขาให้ข้อมูลทั้งหมดกับทางเจ้าหน้าที่ไปบอกให้ไปเร่งจับคนร้ายในคืนนั้นเลย ต่อมาหลังเข้าจับกุมเจ้าหน้าที่ก็โทรมาเล่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้พอลกับครอบครัวฟังว่าเกิดอะไรบ้าง พอเจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้านก็เจอคนร้าย2คนนะ คือพอลเจอ3แต่จังหวะที่ตำรวจบุกเข้าไปอยู่เพียง2คนหนึ่งน่าจะรู้ตัวแล้วก็หลบออกไปก่อน ชายเจ้าของบ้านที่มีคดีติดตัวอยู่หนีการจับกุมอยู่พอขึ้นสู่ชั้นศาล ก็ถูกลงโทษสถานหนักครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถูกข้อหาอะไรก่อนหน้านี้แต่โทษรวมๆเนี่ยโดนจำคุกตลอดชีวิต ส่วนอีกคนมีคดีติดตัวอยู่เช่นกันแต่ไม่ได้เป็นคดีที่หนักเท่า ก็ถูกตัดสินให้รับโทษจำคุก5ปี ส่วนชายอีกคนที่หนีไป พอบอกว่าไม่เคยได้ข่าวคราวอีกเลย ตัวคนร้ายคนนี้น่าจะหนีไปอยู่เมืองอื่นเรียบร้อยแล้ว และแม้จะจบลงที่คนร้ายได้รับโทษ แต่เหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นก็ยังคงทำให้พอลหวาดกลัวอยู่ตลอด พอได้ยินเสียงแปลกๆจากนอกบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเสียงหน้าต่างเปิดปิด เสียงฝีเท้าคนเดินในยามดึก พอลก็ยังคงนึกกลัวว่าจะมีคนบุกเข้ามาล้างแค้นครอบครัวของเขาหรือเปล่า เขาจมอยู่กับความรู้สึกนี้นานหลายปี แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์มันผ่านมา20กว่าปีแล้วผมก็เชื่อนะว่าพอลก็คงน่าจะสบายใจมากขึ้น และความตื่นกลัวก็น่าจะลดน้อยถอยลงไปตามกาลเวลา ก็ได้แต่บอกว่าโชคดีแล้วครับที่ไม่โดนอะไรหนักกว่านี้เหมือนคำที่ผู้หลักผู้ใหญ่เคยพูดเวลาลูกหลานไปเจออะไรที่มันแย่ๆเนอะ ฟาดเคราะห์นะลูกดีแล้วที่โดนแค่นี้ ก็อยากจะพูดคำนี้กับพอลเหมือนกันนะครับ และต้องบอกว่าเคสนี้ผมว่าเห็นภาพชัดกว่าเคสแรกอีกเนอะเห็นเลยว่าต้องระมัดระวังจริงๆ ตรวจสอบให้ดีถ้าเราทำสายงานนี้เป็นพนักงาน Delivery หรือต้องไปส่งของส่งพัสดุ รวมถึงอาจจะเป็นมือสมัครเล่นเนาะแค่แวะไปแจกใบปลิวไปทำอะไรที่บ้านคนอื่นตรวจดูดีๆครับเจ้าของบ้านน่าไว้ใจไหมย่านที่เราจะไปมันปลอดภัยจริงหรือเปล่า ถ้ามันเป็นย่านที่เราไม่คุ้นเคยยิ่งต้องระวังตัวให้มากทีเดียว ก็หวังว่าจะเป็นข้อคิดติดตัวชาวชวนดูดะทุกคนที่ได้ฟังไป ระมัดระวังในการใช้ชีวิตกันให้ดีๆนะครับด้วยความเป็นห่วงและปรารถนาดี ปิดท้ายคลิปนี้ผ่อนคลายกันนิดนึงผมเล่าเรื่องคนส่งพิซซ่าแล้วไปเจออะไรที่มันแย่ๆ2เคสแล้ว ขอปิดท้ายกับการส่งพิซซ่าสร้างสถิติโลกครับแถมท้ายให้นิดนึงเนาะแบรนด์พิซซ่าฮัทครับอันนี้บอกก่อนนะไม่ได้รับเงินให้มา tie-in อย่างใดนะเห็นข่าวแล้วมันน่ารักดีก็เลยนำมาปิดท้าย พิซซ่าฮัทเนี่ยเขาร่วมมือกับทาง Guinness World Record ก็เป็นนิตยสารเป็นช่อง YouTube ที่รวบรวมสถิติโลกให้เราได้รับชมกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะ สร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันครับส่งพิซซ่าณสถานที่ที่สูงที่สุดในโลกนี่ ต้องบอกว่าเป็นแคมเปญที่ทำเพื่อฉลองการเปิดสาขาพิซซ่าฮัทที่ประเทศแทนซาเนีย ในทวีปแอฟริกานะครับเป็นประเทศที่100ที่พิซซ่าฮัทเนี่ยไปเปิด ข่าวนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ7ปีที่แล้ว การเดินทางเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่5พฤษภาคมและจบลงในวันที่8พฤษภาคมส่งพิซซ่าถาดเดียวใช้เวลาทั้งหมด4วันครับขึ้นไปที่ยอดเขาคิริมันจาโร โอ้โหเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกาเลยนะ มีทีมงานนักปีนเขาหลายชีวิตเลยพากันแบกพิซซ่าในกระเป๋าที่มีแบตเตอรี่มีถ่านใส่ไว้ด้วยนะให้ความร้อนความอบอุ่นไปตลอดทาง ขึ้นไปส่งบนความสูงกว่า 5,895 เมตร คือผมดูในคลิปที่ Guinness World Record มาเผยแพร่เนี่ยเดินกันจนเหนื่อยอะครับ แล้วต้องบอกว่าไม่ใช่แค่การเดินขึ้นเขาเท่านั้นนะก่อนหน้านี้พิซซ่าถูกส่งตรงมาจากที่ร้านระยะทางไกลกว่า745กิโลเมตรกว่าจะมาถึงตีนเขานะ ผ่านพาหนะหลายหลากมากๆเริ่มตั้งแต่รถมาต่อเครื่องบินแล้วมาต่อเดินเท้าขึ้นเขาอีกโอ้โหพยายามกันมากจริงๆนอกจากเป็นแคมเปญโปรโมทการเปิดสาขาแล้วก็ยังมีการทำการกุศลนะ มีการรวบรวมยอดไปบริจาคให้โรงเรียนในประเทศอีกด้วย ก็เป็นอะไรที่น่ารักดีและผมว่าเป็นการส่งพิซซ่าที่คงไม่มีใครในโลกนี้ทำอีกแล้วนะครับถ้าใครสนใจอยากเห็นภาพการเดินทางการขึ้นไปรับประทานพิซซ่าที่ยอดเขาคิริมันจาโรในครั้งนี้เดี๋ยวผมก็จะแปะคลิปไว้ให้ที่ top comment ใน YouTube เหมือนเช่นเคย เอาล่ะก็จบลงไปนะครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งพิซซ่าในวันนี้ ใครชื่นชอบการนำเสนอแบบชวนดูดะก็สามารถสนับสนุนเราได้โดยตรงครับด้วยการกดปุ่ม Super Thanks ส่งรายได้อยู่ใกล้ๆปุ่มกดไลค์กด Subscribe ทาง YouTube นี่เองหรือจะสมัครสมาชิกช่องสนับสนุนเราเป็นรายเดือนก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วกลับมาพบชวนดูดะได้ในตอนต่อๆไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ